สวัสดีค่ะอาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาฟังกันในหัวข้อนะคะ การเตรียมตัวก่อนที่จะไปสักขอบตาค่ะ หลายท่านนะคะสงสัยว่านะคะ ก่อนที่จะไปสักขอบตานะคะ เราควรที่จะเตรียมตัวกันยังไง เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปสักขอบตานะคะ อาจารย์แนะนำนะคะว่านะคะ ให้ทุกท่านนะคะ งดแต่งตาไปในวันที่นัดกับช่างแล้วนะคะ ที่ว่าวันนี้จะไปสักขอบตา งดแต่งรอบดวงตาไปแต่ที่ตรงอื่นบนใบหน้าแต่งได้นะคะ แต่งดเฉพาะแค่รอบบริเวณดวงตาค่ะ และนะคะควรที่จะถอดคอนแทคเลนส์ก่อนที่จะสักขอบตาด้วยนะคะ และนี่ก็คือนะคะการเตรียมตัวก่อนที่จะไปสักขอบตาค่ะ ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปันนะคะ หากท่านใดนะคะต้องการข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามอาจารย์ณัฐได้ที่ช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์นะคะ และ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐเป๊ะเวอร์สอนสร้างอาชีพค่ะ Facebook Fanpage ของสถาบัน Nutty Beauty Academy ก็จะเป็น Facebook Fanpage Nutty คิ้ว 3 มิตินะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กันด้วยนะคะ จะได้เห็นโพสต์ก่อนใครเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย